หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งพร้อมให้คุณเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย CANDID CAFE ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หก แปด สาม หก สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง สี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นมีการนัดชุมนุมเพื่อกดดันตระกูลเกเซอร์เจ้าของทีม แต่ภาพรวมไม่เป็นไปตามที่หวัง นำมาอัปเดตให้ทราบกันในวิดีโอนี้ด้วยครับ การนัดรวมตัวเพื่อแสดงพลังของแฟนๆ กลุ่มผู้สนับสนุนทีมมีน้อยกว่าที่คาดเอาไว้ มีเพียงการชูป้ายถึงความไม่พอใจเกี่ยวกับการบริหารและผลงานของทีม จากแฟนบอลเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้น มีจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่งจากรายงานอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนบอลกลุ่มใหญ่อย่าง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Supporter Trust ที่เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการนั้นไม่ได้เข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย เพราะกลุ่มนี้เคยได้พูดคุยกับตระกูลเกเซอร์ในแฟนฟอรัมเมื่อกลางปี และการรวมตัวกันดูจะไม่ชัดเจน เพราะตอนแรกนั้นมีแฮชแท็กทั้งเกเซอร์เอาท์และโอเล่เอาท์แต่เปลี่ยนเป็นเกเซอร์เอาท์อย่างเดียว กับอีกกระแสหนึ่งที่รายงานว่าแฟนบอลท้องถิ่นบางส่วนนั้นไม่ต้องการไล่อดีตฮีโร่ของพวกเขา อย่างโอเลกุน่าโซชาแบบรุนแรงเกินไป ต่อกันด้วยเรื่องราวของกองหลังครับที่ยูไนเต็ดเคยสนใจเมื่อซัมเมอร์ก่อนอย่างไดโยอุปาเมกาโนเซนเตอร์ทีมชาติฝรั่งเศสที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกโดยเพื่อนสนิทของเขาเผยว่าจริงๆแล้วกองหลังคนเก่งนั้นเป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและหวังว่าหากความฝันมาบรรจบกับความจริงได้ก็ต้องการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์ทราฟอร์ดสักครั้ง เอเดเวซิโมเพื่อนของอุปาเมกาโนเล่าว่าอุปาชอบยูไนเต็ดมากเราทั้งสองต่างชื่นชอบปีศาจแดง และก็จินตนาการมาตลอดว่าสักวันหนึ่งหากมีโอกาสเราจะได้ไปอยู่ที่นั่น เวซิโมเคยเล่นร่วมกับอุปาเมกาโนที่วาลองเซียงก่อนจะเติบโตตามเส้นทางของตัวเองในแต่ละคน ปัจจุบันกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสอายุ ยี่สิบสาม ปียังมีอนาคตยาวไกลในอาชีพค้าแข้ง ยังคงอยู่ที่เรื่องราวของกองหลังครับ ประเด็นร้อนระอุหลังเกมทีมชาติอังกฤษชนะแอลเบเนียจบลง ก็มีเรื่องราวทำให้แฟนบอลตั้งคำถามเกี่ยวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์หลังเจ้าตัวแสดงท่าดีใจด้วยการอุดหูเหมือนตอบโต้เสียงวิจารณ์อะไรบางอย่าง รอยคีนตำนานปีศาจแดงพูดถึงเรื่องนี้ว่า ผมคิดว่าที่เขาทำท่านั้นเพื่อต้องการตอบโต้คนที่วิจารณ์เขา แต่มันดูน่าอับอายจริงๆ เขาทำตัวเองตลอด สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าเขาคิดว่าเขาทำประตูได้แล้วจะหยุดเสียงวิจารณ์ได้มันไม่ใช่เลย ด้านแม็กไกวร์ยืนยันว่าเขาไม่ได้ต้องการทำท่านั้นเพื่อตอบโต้ใคร ท่าฉลองประตูของผมไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ใครทั้งนั้น ผมแค่วิ่งไปพุ่งสไลด์เข่า พร้อมเอามือปิดหู ตามความรู้สึกของณวินาทีนั้น ผมคือกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แน่นอนว่าผมจะโดนวิจารณ์แน่ๆหากทีมผลงานไม่ดี แต่การฉลองประตูไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งนั้น ยังมีสื่อนำความเห็นของรอยคีนที่พูดถึงนักเตะชุดปัจจุบันของปีศาจแดงบางคน ในช่วงเกมที่ผ่านมาออกมาให้แฟนๆได้อ่านกันด้วยครับ เริ่มกันที่เอริกบายี่ ผมไม่ได้รู้สึกประหลาดใจอะไรที่เห็นเอริกทำเข้าประตูตัวเอง เขาก็เป็นแบบของเขานั่นแหละ เขาเป็นนักเตะที่ฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้ เฟร็ด ใครก็ตามที่บอกว่าเฟร็ดดีพอเล่นให้กับยูไนเต็ด คงจะใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์แน่นอน พวกเขาคิดได้ยังไงว่าเฟร็ดจะทำให้ทีมกลับมาคว้าแชมป์ลีกได้ สำหรับผมมันเป็นไปไม่ได้เลยในเรื่องนั้น ปอล ป็อกบา ปอลคือปัญหาที่ใหญ่มากๆของปีศาจแดงตอนผมเล่นให้กับทีม ผมรู้สึกว่ากำลังแบกประวัติศาสตร์ของสโมสรและความคาดหวังจากแฟนบอลทั่วโลก ซึ่งเขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ยังมีข่าวที่ไม่ดีอย่างต่อเนื่องสำหรับทัพผีแดงครับ เมื่อแกเรธ เซาเกต ในทีมชาติอังกฤษอัปเดตอาการบาดเจ็บของลุคชอ ที่อาจจะพลาดเกมกับซานมาริโนในวันจันทร์นี้ เซาเกตเผยว่าลุคชอและเมสันเมาส์นั้นไม่น่าจะลงเล่นได้ แบ็กปีศาจแดงมีปัญหาบาดเจ็บอยู่เป็นระยะ และเขามักจะลงเล่นได้ไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควรในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา บรรยากาศภายในทีมนั้นหลังโอเลกุน่าโซชาบินไปพักร้อนกับครอบครัวที่บ้านเกิด เขาอนุญาตให้นักเตะที่ไม่ติดทีมชาติเดินทางไปฝึกซ้อมกับทีมสตาฟได้ตามปกติที่ศูนย์ฝึกแคริงตัน แต่กำหนดการสำหรับผู้เล่นที่ไม่มีภารกิจต้องกลับมารายงานตัวในวันจันทร์นี้ โดยมีรายงานจาก Daily Mail ด้วยว่าโอเลกุน่าโซชากำลังขมักเขม้นในการฝึกฝนวิชาคุมทีมด้วยการเล่นเกมฟุตบอลเมเนเจอร์ โดยใช้เวลาหลายชั่วโมงในการฝึกสาดลูกหนัง ซึ่งเกมนี้เป็นการจำลองการคุมทีมที่โด่งดังที่สุด ถ้ารายงานเรื่องนี้เป็นจริง นาโอเล่ช่วยทำให้ผลงานในสนามดีด้วยนะครับ สำหรับข่าวมิดฟิลด์ตัวรับเป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจ เพราะบอร์ดยังไม่ชัดเจนว่าจะซื้อให้โอเลกุน่าโซชาหรือไม่ในช่วงเดือนมกราคม เพราะทีมมีผลงานที่ไม่ดี และซัมเมอร์ก็ใช้เงินไปเยอะแล้ว รายงานจากตุตโต้สปอร์ตระบุว่ายูไนเต็ดต้องจ่ายเงินประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบสาม ล้านปอนด์ หากหวังดึงตัวออเรเรียงชูอาเมนี่กองกลางคนเก่งจากโมนาโกเข้าสู่ทีม ปัจจุบันนักเตะกำลังจะอายุครบ ยี่สิบสอง ปีในเดือนมกราคมที่จะถึง และเป็นผู้เล่นที่สามารถพัฒนาฝีเท้าได้อีกไกล ได้รับความสนใจจากหลายทีมชั้นนำในยุโรป ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ปีศาจแดงยังขาดอยู่ ชูอาเมนี่นั้นติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ไปแล้ว แล้วก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดในการเล่นลีกเอิงฝรั่งเศส โดยเฉพาะการเข้าปะทะและการสกัดบอล ด้านริโอเฟอร์ดินานด์ที่ต้องการเห็นทีมรักเดินไปข้างหน้า เพื่อต่อกรกับทีมอื่นๆได้นั้น แสดงความเห็นเรื่องกุนซือที่มีข่าวแรงต่อเนื่องอย่างเอริค เทนฮาก หลังมีกระแสข่าวว่าบอร์ดบริหารสนใจ ที่จะดึงนายใหญ่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาคุมทีมช่วงจบซีซั่น ริโอเผยโค้ชที่ย้ายมาคุมทีมใหม่พวกเขาต้องแสดงให้เห็นว่าทำไมถึงได้โอกาสนั้น อันโตนิโอคอนเต้กำลังทำแบบนั้นกับสเปอร์ นี่คือสิ่งที่แยกกันระหว่างกุนซือที่ดีและกุนซือที่ยอดเยี่ยมเขาจะเข้าไปสั่งการในห้องแต่งตัวด้วยบุคลิกด้วยคาแรคเตอร์นั่นคือหน้าที่ของคนใหม่ที่เข้ามาสำหรับเอริค เทนฮากผมไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแต่แนวทางการทำงานของเขานั้นยอดเยี่ยมมากๆที่อาแจ็กซ์ พวกเขาเป็นสโมสรใหญ่ที่สุดในเนเธอร์แลนด์ และพวกเขาก็ทำงานด้วยแรงกระหายที่จะคว้าชัยชนะกับสโมสรอยู่เสมอ นั่นตรงกับสิ่งที่เราคุ้นเคยที่แมนยูไนเต็ด ใครก็ตามที่ก้าวเข้ามาที่นี่ต้องรับมือให้ได้นั่นคือศิลปะของการเป็นกุนซือที่ยอดเยี่ยม ส่วนเรื่องแท็กติกนั้นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เขาต้องทำให้เหมาะสมแต่พลังและการสนุกไปกับงานในทุกๆวันเป็นส่วนหนึ่งของผลงานและมันมักจะออกมาดีริโอเฟอร์นันด์นั้นเห็นคล้ายกับแฟนบอลว่าเทนฮากดูจะมีคุณสมบัติที่เหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับการเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงมีผลงานการันตีและน่าให้โอกาสถ้าตำแหน่งว่างลงสำหรับอัตราต่อรองกุนซือใหม่แมนยูไนเต็ดล่าสุดนั้นตอนนี้เต็งห้ามีสองคนคือโรลองบลองกับแม็กซ์อเลกรีลงทุนหนึ่งจ่ายสามสิบสามเต็งสี่เอริคเทนฮากลงทุนหนึ่งจ่ายสิบสอง เต็งสามมาริซิโอโปเชติโนลงทุนหนึ่งจ่ายแปดเต็งสองเซดินซีดาลงทุนหนึ่งจ่ายเจ็ดและเต็งหนึ่งเบนดอน โรเจอร์ลงทุนห้าจ่ายสี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาในวิดีโอนี้ครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย